สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เป็นคลิปที่สองสำหรับการทำวุ้นกะทิอัญชันนะคะ เนื่องจากเป็นคลิปที่เราทำขาย เพราะฉะนั้นภาชนะที่ใช้เราก็จะเปลี่ยนจากแก้วเป็นถ้วยพลาสติกแทนนะคะ เริ่มจากต้มน้ำดอกอัญชันก่อนค่ะ จากนั้นก็เติมผงวุ้นลงไปนะคะ แล้วก็คนจนกว่าวุ้นจะละลายเลยค่ะ วุ้นละลายดีแล้วเราก็จะเติมน้ำตาลทรายลงไปนะคะ ให้ละลายนะคะ แล้วก็ลองชิมดูก่อนก็ได้ค่ะว่าวุ้นของเราหวานพอหรือยัง ถ้าเกิดยังไม่พอก็เติมน้ำตาลลงไปอีกก็ได้ค่ะ จากนั้นก็เคี่ยวต่อไปจนกว่าน้ำจะเดือดเลยนะคะ พอน้ำเดือดได้ที่แล้วเราก็ตักดอกอัญชันออกเลยค่ะ จากนั้นก็ปิดแก๊สนะคะ แล้วก็ตั้งทิ้งไว้ให้เย็นสักพักนึงก่อนนะคะ พอน้ำวุ้นของเราคลายความร้อนลงบ้างแล้วนะคะ ก็จะเริ่มเทลงถ้วยนะคะ เราจะไม่เททั้งร้อนๆนะคะ เพราะว่าถ้วยของเราเป็นพลาสติก สำหรับในส่วนของวุ้นดอกอัญชันนะคะ เราจะไม่เทใส่ถ้วยจนเต็มนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะเติมหน้าลงไปอีก พอเราใส่ในส่วนของวุ้นดอกอัญชันเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมีน้ำวุ้นที่เหลืออยู่อีกหน่อยนึง เราก็จะบีบมะนาวลงไปค่ะ คราวนี้วุ้นของเราก็จะกลายเป็นวุ้นอัญชันมะนาวนะคะ เราจะใส่ถ้วยจนเต็มเลยนะคะ ไม่เติมหน้าสำหรับส่วนนี้ จากนั้นเราก็จะตั้งทิ้งไว้ให้เย็นสักครู่หนึ่งก่อนจะเอาไปใส่ตู้เย็นเพื่อให้วุ้นเซ็ตตัวนะคะ ระหว่างนี้เราก็จะมาทำในส่วนของหน้ากะทินะคะ รอบนี้เราจะใส่ส่วนผสมทั้งหมดลงไปรวมกันก่อนนะคะ แล้วคนให้ละลายก่อน แล้วค่อยนำไปตั้งไฟนะคะ เพราะว่าหน้ากะทิของเราเนี่ยถ้าเกิดตั้งไฟนานเกินไปกะทิอาจจะแตกมันได้นะคะ ระหว่างที่ตั้งไฟเราก็จะคนตลอดเวลานะคะ พอกะทิของเราเริ่มเดือดเราก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ รอให้หน้ากะทิของเราคลายความร้อนนิดนึงนะคะ แล้วก็นำวุ้นดอกอัญชันของเราที่เซตตัวแล้วนะคะ มาเติมหน้าลงไปค่ะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ตั้งทิ้งไว้ให้คลายความร้อนอีกนิดนึง แล้วก็เอาไปใส่ตู้เย็นให้เซตตัวเหมือนเดิมค่ะ